กลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์จะมีการแสดงละครแนะนำ108 วิธีฝ่าม็อบไปเลือกตั้งนะครับที่สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีวันนี้ขณะที่หลายจังหวัดยังคงจุดเทียนแสดงออกซึ่งหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงและต่อต้านความรุนแรงครับ ชาวอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรในนามกลุ่มพลังคนเสื้อสีขาวทางเลือกที่3รวมตัวกันบริเวณเขื่อนริมแม่น้ำน่านจุดเทียนสีขาวเขียนสันติภาพแสดงพลังสนับสนุนการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและพร้อมใจกันยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ และย้ำเจตนารมณ์ว่าต้องการการเลือกตั้งและขอวิงวอนให้กลุ่มคนที่เห็นต่างจากแนวทางการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเคารพสิทธิการออกเสียงของประชาชนเชื่อมั่นในหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงครับ ส่วนชาวจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมเสวนาจุดเทียนปล่อยลูกโป่งต่อเนื่องมาเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วเพื่อแสดงออกอย่างสันติเพื่อประชาธิปไตยแสดงพลังต้านรัฐประหารและการล้มเลือกตั้ง โดยในวันนี้กลุ่มจันทร์สีขาวกลุ่มสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยภาคตะวันออกและกลุ่มชาวจันทร์รักประชาธิปไตยจะร่วมกันจุดเทียนเขียนสันติภาพครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในเวลา 17:30 น.บริเวณลานหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมืองจันทบุรี ส่วนในกรุงเทพมหานครเวลา 17:30 น.วันนี้จะมีการจัดกิจกรรมจุดเทียนบนสะพานลอยหน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยถนนวิภาวดีรังสิต ที่สวนเบญจสิริสุขุมวิทเวลา 17:30 น.จัดกิจกรรมจุดเทียนแสดงออกด้วยใจรักสันติภาพไม่ต้องการความรุนแรงทุกรูปแบบพร้อมจัดกิจกรรมกินไอติมรอเลือกตั้งโดยกลุ่มเพื่อนรักกัน เวลา 18:30 น.ชาวรังสิตเชิญชวนร่วมกิจกรรมจุดเทียนผูกผ้าขาวหน้าสะพานลอยฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะครับอยู่ที่เวลา 17 นาฬิกากลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ได้นัดกันจัดกิจกรรมจุดเทียนที่สถานีรถไฟฟ้า BTS ช่องนนทรีและก็จะมีการแสดงละครเรื่อง108วิธีฝ่าม็อบไปเลือกตั้งครับ